ผมคิดว่านะครับคุณผู้ชมคงจะเบื่อบันทึกเกมของเซียนหลายๆท่านที่แบบมาบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นเซียนนกกระจิบเซียนทรงเซียนหนูทองอาจจะเป็นเซียนป่องวันนี้นะครับผมเนี่ยไปเจอบันทึกเกมเด็ดๆมันๆมาฝากคุณผู้ชมนะเป็นเซียนท่านใหม่ที่เราอาจจะไม่เคยได้ทำมาก่อนกับเซียนท่านนี้ครับเซียนหนูเพชรนะฮะเซียนหนูเพชรเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นบันทึกเกมการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่7ระหว่างสีขาวเซียนหนูเพชรและสีแดงเซียนวานิชนะครับทั้งสองฝั่งเปิดเป็นหมากม้ายงซ้าย เป็น ไม่ค่อยเคยเห็นนะคุณผู้ชมเป็นเกมที่มันมากนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้เล่นกันเอาไว้นะเป็นเกมที่มันจริงๆถ้าคุณผู้ชมพร้อมเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตาเดินแรกนะครับเซียนหนูเพชรเนี่ยเลือกที่จะเปิดเม็ดขึ้นมาครับส่วนเซียนวานิชเนี่ยดันเบี้ยมาเรียบๆครับเซียนหนูเพชรตีเบี้ยขึ้นไปครับทำท่าเป็นหมากอะไรซ้ายๆสักอย่างแต่เซียนวานิชครับบ่งบอกตัวเองชัดเจนครับว่าฉันนี่แหละม้าซ้ายสีแดงแน่เซียนหนูเพชรครับค่อยๆเดินโคนมาครับจุดเด่นของเซียนหนูเพชรที่เขาเดินหมากรุกนะฮะก็คือว่ามีการเดินที่ค่อนข้างเนียบแล้วก็แต้มค่อนข้างรุนแรงแล้วในส่วนของแต้มหมากที่เซียนหนูเพชรเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น signature ของแกเลยก็คือม้าเทียมเม็ดซ้ายครับถ้านึกถึงเซียนหนูเพชรเนี่ยก็ต้องหมากนี้เท่านั้นคุณผู้ชมแต่จังหวะนี้ครับไปดูกันครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเดินอะไรกันต่อครับต่างฝ่ายต่างเปิดเบี้ยขึ้นมาครับและเป็นที่แน่ชัดครับว่าเหมือนเซียนหนูเพชรจะเปิดเป็นม้าโยงซ้ายไม่บ่อยนะครับผมบอกเลยว่าไม่บ่อยว่าการเปิดหมากเนี่ยม้าซ้ายชนม้าซ้ายไม่ค่อยเคยเห็นครับสีแดงครับใช้โคนขึ้นมาและทางด้านของสีขาวใช้โคนขึ้นมาเช่นกันครับ ทั้งสองฝั่งต่างเปิดหมากเหมือนกันสิ่งที่มันต่างก็คือสีแดงเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดินหลัง จะมีผลต่อรูปเกมหรือไม่คนที่เดินหลังกับคนที่เดินก่อนในจังหวะนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับขึ้นโครงเป็นม้าโยงซ้ายเนี่ย เดินแทบจะเหมือนกันเลยครับไม่รู้ว่าตำรับตำราเดียวกันหรือเปล่าเซียนหนูเพชรแทงเบี้ยเข้าไปสกัดม้าโยงซ้ายของเซียนวานิชและทางด้านเซียนวานิชฮะ ตีเบี้ยมาสกัดเช่นกันจุดนี้ครับเซียนหนูเพชรขอขึ้นขุนก่อนใช้ประโยชน์จากทางเรือที่เชื่อมถึงกันและเซียนวานิชครับเดินโคนดำขึ้นมาครับและในจังหวะนี้ครับเซียนหนูเพชรนะฮะเลือกที่จะเปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับนี่ครับเป็นเบี้ยจากจอจาน3ไปจอจาน4ชวนบวกชวนทะเลาะชวนปะทะอยากมีเรื่องนี่แหละครับตัวเปิดของจริงเปิดเบี้ยขึ้นไปครับเตรียมตัวที่จะไปทิ่มเบี้ยสูงกลางกระดานทำให้เซียนวานิชเนี่ยไม่มีจุดยืนครับถ้าไม่มีจุดยืนแบบนี้เซียนวานิชโอ้โหไม่สนใจครับ อยากทิ่มทิ่มมาครับเซียนหนูเพชรนะฮะกินตัดไปก่อนครับ จังหวะนี้เซียนวานิชนะ ใช้เบี้ยของเขาเนี่ยกินเข้ามาครับและเซียนหนูเพชรครับยังใจเย็นครับ ไม่ยอมทิ่มเบี้ยสูงเข้าไปทั้งนั้นเหมือนจะกลัวครับว่าทิ่มเบี้ยสูงเข้าไปเนี่ยเรือของเซียนวานิชเนี่ยกดหน้าขุนของเซียนหนูเพชรอยู่กลัวจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็เลยไม่ทิ่มขึ้นไปรอที่จะบวกกลางกระดานดีกว่าในจุดนี้นะคุณลองดูยุทธศาสตร์ของการเดินทัพของทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชมคือในส่วนของเซียนหนูเพชรเนี่ยหมากทุกอย่างทุกขุนพล รวมกันที่เดียวคือกลางกระดานถ้ามีจังหวะบุก ตี โอ้โหผมบอกเลยครับว่าเซียนหนูเพชรจะได้เปรียบมากเพราะหมากตัวใหญ่ยืนล้อมเขาไว้หมดแล้วแต่ทางด้านเซียนวานิชเนี่ยเดินหมากได้กระจัดกระจายทั้งซ้ายและขวาบุกตีแบบมาตรฐานครับแยบซ้ายแยบขวาได้จังหวะนี้ครับเซียนวานิชฮะเลือกที่จะเปิดเบี้ยเข้ามาแยบทางด้านซ้ายของเซียนหนูเพชรแต่เซียนหนูเพชรนะไม่แคร์ไม่สนใจครับไม่แคร์ทั้งนั้นนะทิมเบี้ยขึ้นไปครับถ้า3เบี้ยมันไม่พอที่จะให้เซียนวานิชแลกงั้นก็4เบี้ยไปเลยครับ เซียนวานิชก็ยังไม่แลกครับใช้จังหวะนี้เนี่ยทิ่มไล่ม้าลงมาและม้าของเซียนหนูเพชรนะ นี่ครับโยกมาริมกระดาน จุดนี้เองครับที่ทำให้เซียนวานิชเนี่ยต้องกินเปิดนะครับนี่ครับตัวเปิดมาแล้วใช้โคนกินครับ และจังหวะนี้เนี่ยเกิดการใช้เบี้ยกินเกิดขึ้น จุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิด แต้มเป็นต่อเป็นรอง อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปแล้วกันว่า จุดนี้เนี่ยเท่าที่ถอดมาเนี่ย มีแต้มแนะนำอันไหนที่สามารถเดินได้บ้างนะครับ เซียนหนูเพชรนะใช้ม้ากินเบี้ยฮะ โคนขาดอยู่นะครับทำให้ ในจังหวะนี้เนี่ยขุนของ สีแดงเนี่ยขึ้นมาผูกโคนแต่ผมมีอีกแต้มหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าไม่เดินนะ นี่ฮะ เดินโคนมาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมเป็นแต้มที่โอ้โหแรงเหมือนกันนะจะต้องเดินโคนเข้าไปบวกแบบนี้ซึ่งทำให้เกิดท่อนแยกได้หลากหลายมากครับเกมนี้เป็นเกมที่มันแล้วก็สะใจคุณผู้ชมแน่นอนแต่จังหวะนี้ครับมันเกิดแผลตรงกลางกระดานของเซียนวานิชแล้วครับโคนตัวนี้แหละครับที่เป็นจุดอ่อนเพราะฉะนั้นครับเซียนหนูเพชรกินจี้ไปก่อนนะ หนึ่งศพครับถูกกินไปโดยเซียนหนูเพชรและเซียนวานิชกินตอบกลับครับจุดนี้เซียนหนุ่มเพชรนะ นี่ครับม้าอย่างกับแต้ม AI เลยฮะเดินเรือมากดกลางกระดานครับเตรียมตัวที่จะเอาม้าฟาดโคนแล้วก็เอาโคนเปิดรุกเข้าไปจุดนี้เซียนวานิชเนี่ยครับใช้เรือมากดดันด้านหลังตัวเองครับเผื่อจะมาผูกได้แต่เซียนหนูเพชรครับเข้าบุกแล้วฮะไม่รีรอช้าเลยทั้งนั้นใช้ม้าของเขานะกิน โคนเข้าไปไม่ใช่ขุนนะคุณใช้ม้ากินโคนเนี่ย เซียนวานิชใช้ขุนนะฮะกินม้าครับและ จังหวะนี้ เซียนหนูเพชรเนี่ยโยกโคนมาเปิดรุกเป็นแต้มที่สวยงามครับเพราะขุนต้องขยับถอยหนีเจอเซียนหนูเพชรรุกดำเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ ค่อยๆตบขุนหลบครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำไมเซียนวานิชถึงโยกเรือมากดหลังเม็ดครับเพราะรู้ตัวอยู่แล้วครับว่าจะโดนกินตัดแล้วก็โคนจะมายืนในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รีบโยกเรือมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเรือจะไม่ได้ใช้ครับเม็ดจะกลายเป็นจุดอ่อนทันที เป็นแต้มที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ จังหวะนี้ครับเซียนหนูเพชรนะครับใช้ไม้กินโคนนะแต่ผมก็มีอีกหนึ่งแต้มก็คือ ดัมโคนขึ้นไปนะก็นี่ก็เป็นแต้มที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันแต่แต้มนี้ก็เดินได้ครับ เป็นแต้มที่เดินได้แบบดีเลยดีมากๆครับคือกินตัดแบบนี้เนี่ยต้องการที่จะเอาเรือเนี่ยมาวางครับซึ่งเซียนหนูเพชรเดินเรือมาวางครับกดดันเตรียมจะกินเม็ด เซียนวานิชต้องถอยม้ากลับนะฮะ แต้มนี้ก็มีอีกแต้มหนึ่งนะที่แนะนำคือเกมจริงเนี่ยเซียนหนูเพชรใช้เรือมากดเตรียมจะกินม้าม้าเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับแต่อีกแต้มหนึ่งที่แนะนำก็คือทิมเบี้ยตรงนี้ขึ้นไปนะหลังจากที่ลองไปถอดมากับตัว AI ดูแล้วครับก็มีแต้มนี้ค่อนข้างเจ็บอยู่เหมือนกัน แต่แต้มนี้ก็เดินได้ครับ ใช้เรือครับมากดม้าโดยทางด้านของสีแดงครับ สีขาวครับเซียนหนูเพชรครับโยกโคนขึ้นมาและจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เดินได้ผิดพลาดมากครับของเซียนวานิชครับ แทบจะเรียกได้ว่าเทกระเป๋าน่าจะโหเรียกได้ว่าน่าจะแพ้กันเลยทีเดียวฮะเดินม้ามาตัดเบี้ยครับหวังจะได้เบี้ยหงายครับ ทำให้เซียนหนูเพชรครับใช้เบี้ยเนี่ยกินม้าครับ หงายลุกไปครับแล้วก็ขยับขุนถอยไปด้านล่างครับอันนี้เป็น question mark ที่ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องเดินถอยขุนมาด้านล่างนี้ทำไมไม่เดินตรงนี้ไปเลยอ่ะคุณผู้ชมลอง หาคำตอบแล้วลองวิเคราะห์แกะเกากันดูแล้วกันมาช่วยกันคิดครับมาช่วยกันเสนอความคิดเห็นสักหน่อยว่าทำไมแต้มนี้เซียนหนูเพชรสีขาวถึงถอยขุนมาริมกระดานแบบนี้ ทำให้จังหวะนี้ครับเบี้ยหงายเนี่ยไปกินเบี้ยคว่ำครับเริ่มปวดแล้วฮะ และเป็นอีกแต้มหนึ่งครับที่เซียนหนูเพชรเนี่ยเข้าไปตีต่อเนื่องครับใช้โคนเนี่ยมากดดันเรือครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของสีขาว หลังจากที่ลองถอดหมากดูแล้วน่าจะเดินโคนไปดำน่าจะดีกว่านะ แต่พอเดินเรือมากดแบบนี้ทำให้เรือตัวนี้เป็นปัญหาครับซึ่งเซียนวานิชเคลียร์เรือออกไปก่อนโดยการเอาเรือเนี่ยมาต่อ เซียนหนูเพชรกินทันทีครับ และช็อตนี้ครับ เอาเรือมาลุกครับตอนนี้สถานการณ์ในเกมเนี่ยคือเซียนหนูเพชรยังถือข้างเป็นต่ออยู่นะฮะ แต่ก็เป็นต่อจะมากจะน้อยเนี่ยก็แล้วแต่แต้มหมากที่เดินนะครับเรือถูกกินตัดแลกกันออกไปครับใช้เม็ดกินเรือครับและในจังหวะนี้ สีแดงครับเซียนวานิชเนี่ยพิษสงแกร้ายเหลือเกินนะถอยเบี้ยหงายไปไล่เรือทำให้เซียนหนูเพชรครับ โยกเรือขึ้นมาตำแหน่งนี้คุณผู้ชมดูตำแหน่งนี้ให้ดีๆนะตาเดินนี้เนี่ยเซียนหนูเพชรเดิน จะบอกว่าไงดี ผมว่าเซียนหนูเพชรเดินพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะคือถ้าเป็นผมเดิน ผมก็มองไม่เห็นแต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันทำให้เซียนวานิชเนี่ยถอยเม็ดมาไล่เรือครับตัวนี้มันขาดไงคุณผู้ชม เพราะงั้น แต้มนี้ผมว่านะถ้า อันนี้ในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชมความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าเดินเรือกดตรงนี้จะดีกว่าหรือเปล่านะแต่เราก็ไม่รู้ในสนามแข่งเกิดอะไรขึ้นเช่นเวลาใกล้จะหมดคือเราไม่รู้นะว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ question mark ไปแล้วกันแต่แต้มที่ออกมาเนี่ยผมว่าจุดนี้เดินเรือมาไม่ค่อยดีนะในความคิดเห็นส่วนตัวเพราะถอยเม็ดไปแบบนี้ฮะ เซียนหนูเพชรเดินเรือขึ้นมาสุดกระดานครับเจอเซียนวานิชกินโคนครับ เซียนหนูเพชรกินเม็ดครับเห็นไหมจุดนี้เนี่ยโดนโคนแลกเม็ดไปแล้วครับขุนดำขึ้นตรงๆครับแล้วก็เบี้ยเนี่ยถูกเทขึ้นไปโดยเซียนหนูเพชรครับจังหวะนี้โดนกินเม็ดเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับเหมือน comeback กลับมาได้เฉยครับในส่วนของเซียนวานิชครับโดนโคนปั๊มรุกเข้าไปครับ ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าลองไปถอดกับ AI ดูเนี่ยก็เป็นแทบจะเรียกว่าแต้มเท่าแล้ว ขยับขุนขึ้นมาครับและขุนของสีขาวเซียนหนูเพชรขึ้นไปฮะ เจอลุกครับกดตูดไปฮะ ขยับขุนหลบครับจะหลบเหรอนี่ครับโดนลุกเข้าไปหนึ่งทีฮะ ขยับขุนเข้าไปอีกครับ ตบเบี้ยหลบครับผมและจังหวะนี้เซียนหนูเพชรใช้เรือเนี่ยมากดดันม้าของเซียนวานิชครับเซียนหนูเพชรครับใช้ เรือมากดดันม้าใช่ไหมสีแดงเซียนวานิชใช้เรือเนี่ยมา ผูกม้าตัวเองไว้ครับ และจบตาเดินนี้ที่ตาเดินที่ 12 โดยทั้งสองฝั่งขอเสมอกันไปสมานเกลอเสมอกันนะจ๊ะเดี๋ยวที่นี้นะครับไปดูแบบจำลอง AI ของผมกันดีกว่านะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้ายังเดินกันอยู่เนี่ยมันจะมีโอกาสออกไปในรูปเกมลักษณะไหนบ้าง ไป มาเข้ากันที่โหมด Two Machine ครับ เห็นไหมครับว่าแต้ม 0-0-0 กันทั้งคู่เลยครับ สูสีคู่คี่กันทีเดียวครับ จังหวะแรกเดินขุนไปก็โดนเรือลุกกันซะแล้ว โอ้โห ถอยโคนมาปิดแต่ไม่กินเบี้ยฟรีครับ เพราะม้าขาดอยู่ โดนรุกเข้าไปครับ ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า รอดไปนี่ โอ้โห รับรองว่า เด็ดมากๆครับ ถ้ารอดนะ ถ้าไม่รอดก็แล้วไปครับ แต่คงจะลุกล้อกันอยู่แบบนี้แล้วฮะ พยายามล้อเรื่อยๆครับ แหมผมว่าอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นการลุกล้อแหละเหรอครับคุณผู้ชม ไม่น่าจะออกผลลัพธ์แพ้ชนะกันได้นะคงจะดุกดิกดุกดิกยุกยิกยุกยิกกันอยู่แถวนี้แหละครับ เอาเป็นว่าพอเท่านี้ดีกว่านะครับ ดูไปก็ไร้บอยนะเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่มีความน่าสนใจที่ผมบอกว่าโอ้มันน่าสนใจมากๆกันดีกว่าครับ จุดนี้นะครับจำได้ไหมคุณผู้ชมที่ผมบอกว่ามันมี something อะไรสักอย่างเนี่ยกินเบี้ยตัวนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยกินตอบก็ใช้ม้ากินเบี้ยเข้าไป ถ้าโคนเนี่ยเปิดมาจริงๆนะคือไปกินอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าขุนจะถูกเปิดนะ ต้องดั้มโคนไปไล่มานะอันนี้ผมถอดให้มาสักหนึ่งท่อนแยกถ้าถอดมาทุกท่อนแยกเนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยกันไป ลองเอาไปทำการบ้านดูเองบ้างนะคุณผู้ชมใช้โคนกินครับจังหวะนี้ ถ้า ดั้มโคนมาต่อแบบนี้เนี่ยไม่ดีนะเพราะว่าโดนม้าตัดนะฮะทิ่มโคนเข้าด้านใน เจ๊งเลยครับ เจ๊งแน่นอนครับคือถ้าเดินเบี้ยลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท่นโคนนี่เห็นไหมคุณผู้ชม ก็ได้บุกค่อนข้างหลากหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อนแยกแรกนะฮะมาดูกันในส่วนของท่อนแยกถัดไปนะที่ผมว่า มันมีความน่าสนใจก็คือจุดนี้ครับถ้าเกิดว่าใช้ม้ากินเบี้ยนะอันนี้คือเนี่ยฮะที่ผมบอกครับซึ่งในเกมจริงเนี่ยเซียนหนูเพชรใช้ ในส่วนของเบี้ยคว่ำกินม้าแล้วโดนลุกตีตะลุ่งตุ้งแช่เลยนะคุณผู้ชมแต่จุดนี้เนี่ยจะดีมากนะถ้าเกิดว่าเดินโคนเข้าไปเห็นไหม ใกล้ความลุกจนนะใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆนะสำหรับสีดำเซียนวานิชนะครับต้องเดินขุนหลบนะไม่ถ้าไปเดินตัวอื่นเดี๋ยวโดนโคนยึดคือตายแน่นะเสร็จมากล้องด้องครับต้องเดินขุนหลบเท่านั้นนะครับโดนกินนะครับแล้วก็ โดนหงายลุกแล้วดันขุนขึ้นตรงๆนะครับจุดนี้เนี่ยต้องใช้เรือมา ยึดไว้ก่อนยึดตาแถว7ไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยจะโดนเรือไปยึดนะแล้วก็เม็ดจะตายในอนาคตนะครับกินเบี้ยเรียบๆครับเห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ยโซนสีดำเนี่ยอยู่ใน position ที่ไม่ดีพร้อมกับเรือขาวเนี่ยพร้อมตีแล้วเบี้ยตัวนี้เนี่ยน่าจะตายได้ในอนาคตนะครับเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งหนังสือก็สามารถสั่งกันได้นะครับที่ LINE แอด หมากรุกไทยนะฮะและเพื่อนๆที่สนใจคอร์สออนไลน์หมากเด็ดแต้มเซียนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE เช่นกัน590 บาทครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน จริงๆแล้วบันทึกเกมนี้มันเป็นบันทึกเกมที่ผมคิดว่าเป็นบันทึกเกมที่ดีมากๆเลยนะ สำหรับการที่ม้าโยงซ้ายเปิดม้าโยงซ้ายเพราะเราไม่เคยเห็นม้าโยงซ้ายเจอม้าโยงซ้ายกันบ่อยนักไม่บ่อยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะ คือแต้มหมากก็สามารถเดินได้หลากหลายผมเชื่อว่าม้าซ้ายชนม้าซ้ายคนถอดหมากเนี่ยน้อยจริงๆเพราะว่าเห็นว่ามัน ไม่ค่อยมี ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ